แจกเคล็ดลับผมแข็งแรงเนี่ยมิวเป็นคนชอบไว้ผมยาวมากให้ดูผมมิวคือผมมิวยาวถึงกลางหลังเลยผมยาวขนาดนี้ยังผมสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงมิวใช้แชมพูแก้ผมร่วงของฮาวิล่านี้จะไม่เหมือนแชมพูแก้ผมร่วงสูตรสมุนไพรทั่วไปเขาใช้สมุนไพรสกัดสดทั้งอัญชันผิวมะกรูดใบส้มป่อยบอระทำให้ได้คุณค่าของสมุนไพรแบบจัดเต็มจะไปช่วยบำรุงเส้นผม
เนี่ย เดี๋ยว ทำไม ความ ตัว ว่านะ มี เพชร ตัวนี้
แล้วก็หนังศีรษะแข็งแรงหลุดร่วงกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมสำหรับคนที่มีผมบางมากๆเลยนะจะช่วยทำให้เรากลับมามีผมหนาขึ้นได้อีกด้วยจากสรรพคุณที่ช่วยแก้ปัญหาได้แล้วแชมพูยังมีกลิ่นหอมมากๆเพื่อนทักอะว่าใช้ยาสระผมของอะไรไม่มีส่วนผสมของพาราเบนซิลิโคน
แรง ผม ตัวนี้ ด้วย หอมจน และไม่
เอส แอล เอสเกิดอาการแพ้ได้อีกด้วยเลยว่าของดีใช้เห็นผลแน่นอนภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะใช้เป็นประจำนะมิวก็จะสระผม
ทำให้ บอก ปลอด อืม นะ
สาม วันครั้ง สอง วันครั้งอะไรประมาณนี้จะช่วยลดผมร่วงใน
ตัวนี้
หนึ่งถึงสอง เดือน และผมหนาขึ้นใน สี่ถึงหก เดือนอยากมีผมหนาแบบมิวต้องลองแชมพูของฮาวิล่าเลย
ใช่
ฮาวิล่าฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ